คุณหมอครับ ผมสองคนเนี่ยคือเรียกว่าต้องใช้เสียงเป็นเครื่องมือทำมาหากินเลยฮะก็เลยอยากทราบว่าโรคที่ทำให้เส้นเสียงมีปัญหาเนี่ยมีโรคอะไรบ้างครับ
เยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นเนื้องอก มะเร็ง กรดไหลย้อน ภูมิแพ้ ไอเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งภาวะสายเสียงเป็นอัมพาตก็ได้ค่ะ
แล้วเสียงแหบเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุค่ะ มีตั้งแต่การติดเชื้อนะคะ ก็เช่นติดเชื้อหวัด ติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อวัณโรค เชื้อต่างๆได้หมดเลย ต่อมาก็คือการอักเสบค่ะ อย่างเช่นการตะเบง การตะโกน เค้นเสียง ไอมาก ไอเรื้อรัง ขากเสมหะแรง หรือใช้เสียงมากเกินไป ต่อมาก็คือการกระทบกระเทือนของกล่องเสียงนะคะ อย่างเช่นการใส่ท่อช่วยหายใจ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุ มีของแข็งมากระทบกระเทือนคอบริเวณด้านนอกนะคะ ทำให้กล่องเสียงบอบช้ำได้
แล้วจากอาการของดีเจนุ้ยเนี่ยฮะที่มีอาการเส้นเสียงบวมแบบมองเห็นได้ชัดแต่การทำงานใช้เสียงจนไม่มีเวลาไปหาหมอแบบนี้ส่งผลอันตรายยังไงกับเส้นเสียงบ้างครับคุณหมอครับ
อาการเส้นเสียงบวมที่เป็นมานานนะคะ และไม่ได้รับการรักษาเนี่ยอาจมีผลตามมาได้นะคะ อย่างเช่นกลายเป็นอักเสบเรื้อรังค่ะ หรือว่าอาจจะมีตุ่มเนื้องอกเกิดขึ้นที่สายเสียง หรือว่าอาจจะมีเลือดออกที่เส้นเสียงก็ได้ หรืออาจจะกลายเป็นแผลเป็นที่เส้นเสียงเลยก็ได้ค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ อาการสายเสียงอักเสบหรือบวมเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาค่ะ
ฮะ
ครับคุณนุ้ยครับมีอะไรคุณคุยกับคุณหมอได้เลยครับ
ได้ฮะนาคุณหมอครับมีวิธีรักษายังไงบ้างฮะเพราะว่าอาชีพดีเจหรือการเป็นพิธีกรเนี่ยต้องใช้เสียงทำมาหากินฮะหมอมันจะรักษาให้หายขาดได้ไหมฮะ
หายขาดได้นะคะ เมื่อได้รับการรักษาและมีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมนะคะ นั่นก็คือรักษาด้วยยา ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 8 แก้วค่ะ พักการใช้เสียง คือใช้เสียงไม่มากในช่วงที่ไม่สบาย และพักการใช้เสียงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายดีค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องฝึกการพูด ฝึกการร้องเพลงที่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งเราพบว่าถ้าฝึกเป็นประจำเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเส้นเสียงแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ